สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันเป็กกี้ ณ แวนคูเวอร์นะคะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์การเดทให้ฟังนะคะ ของที่แวนคูเวอร์เนาะ เพราะว่า area อื่นเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน เอ่อ ก่อนเข้าเรื่องทุกๆคลิปดิฉันก็จะพูดเสมอว่าคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบคายอยู่บ้างนะคะ เอ่อ ข้อมูลใดๆที่ดิฉันพูดไป กรุณาไปหาข้อมูลเพิ่มเติม อย่าเชื่อทั้งหมด อย่าเชื่อเพียงเพราะว่า อ๋อ เป็กกี้ ณ แวนคูเวอร์เขาพูดอย่างนี้ พี่เป็กกี้พูดแบบนั้น น้องทุกอย่างข้อมูลอ่ะมันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ หาข้อมูลเพิ่มเติมนะจ๊ะ โอเค คืออาจจะนอกเรื่องอีกแป๊บนึง ดิฉันเพิ่งตัดผมเมื่อชั่วโมงที่แล้วตัดเอง ก็ไม่น่าเกลียดเนาะ ถือว่าโอเคอยู่ แล้วก็ได้ iPad ใหม่มานะคะ iPad Air มีเอ่อเวอร์ชันสี่ ปากกา Gen สอง ใช้ดีค่ะ ยังใช้ไม่ค่อยเป็นด้วยอืมเอ่อ เรื่องของเรื่องก็คือมีน้องคนนึง message มาถามว่าพี่คะคนชาวแคนาดาเนี่ยเขาเป็นคนดีไหมคะ เป็นคำถามที่ตอบยากนะคุณ เหมือนให้ถามกลับไปว่าคุณรู้สึกว่าคนไทยเป็นคนดีไหมอย่างเงี้ย เอามาตรฐานไหนวัด เราก็ไม่รู้เนาะ เราก็ตอบไม่ได้ แล้วก็มาจากคนนี้น้องคนนี้เข้ามาถาม แล้วก็อีกคลิปหนึ่งที่เคยได้ดูก็คือทอมฮอลแลนด์เขาบอกว่าเขาเหมือนกับมาแวนคูเวอร์หรือไงเนี่ยแหละ แล้วก็มีคนชวนไป hiking เขาก็บอกว่าโอเคไปไป hiking ไปเดินป่า โดยที่ไม่ได้รู้เลยว่าไอ้การ hiking นั้นน่ะมันก็คือการเดทรูปแบบหนึ่งนะคะ ก็ก็เลยเป็นที่มาว่าเออบางทีคนที่มาจาก area อื่นเอาจะอาจจะไม่เข้าใจลักษณะ culture ของแวนคูเวอร์เวลามันเดทเนี่ยมันเป็นยังไง เวลามัน ghost เนี่ยมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยจะมาเล่าให้ฟัง ข้อที่หนึ่งจากคำถามคุณน้องคนนั้นถามว่า Canadian เป็นคนดีไหม คือจะบอกว่า Canadian นะคะ เป็นคน nice nice คือเขาจะพูดขอโทษขอบคุณ แล้วก็เขาจะ appreciate การทำอะไรสักอย่างหนึ่งของคุณที่ทำให้เขาเกิดประโยชน์อะไรเงี้ยเขาจะ appreciate ใช่ เขาจะไม่พยายามปะทะเหมือนคนไทยเท่าไหร่ในความรู้สึกเรานะ จะไม่มีการแบบปะทะมากมายมากนัก แต่ครั้งนี้ขึ้นอยู่กับบุคคล แต่ถามว่ามันเป็นคนดีทั้งหมดไหมทุกคุณทุกคนคนน่ะ มันก็คือคน มันมีทั้งดีและไม่ดีอยู่ในนั้น มันขึ้นอยู่กับว่ามุมมองที่คุณมอง มันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ที่คุณที่คุณได้รับมา การเลี้ยงดูที่คุณได้รับมา ว่าคุณมองพฤติกรรมต่างๆในรูปแบบไหน คุณมองหาอะไรอะไรแบบเนี้ย ถามว่าคนแย่มันมีไหม มันก็มี มันมีทุกที่ คนเลวมีไหม มี มีทุกที่ คนดีมากๆดีมีไหม มี ยังเจอที่ทำงานอยู่เลยคนที่แบบโห ทำไมเขาทำงานดีขนาดนี้เนี่ย แล้วเขาใจดีเขาช่วยเหลือทุกคนแบบ เป็นพ่อพระช่วยสุดๆอ่ะ ก็มีกับคนที่แม่งทำงานแบบมินิมัมจริงๆอ่ะ ก็มี มัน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 หลากหลายมากนะคะ มันขึ้นอยู่กับบุญบาปที่คุณทำมาว่าคุณจะเจอแบบไหน เหมือนเล่นเสี่ยงดวงอ่ะ มันไม่ มันไม่มีใครสามารถมาตอบได้เต็มๆอ่ะนะคะ แต่ถามว่าโดยรวมถือว่าไม่ไม่ไม่เลวร้าย เราเรารู้สึกอย่างนั้นนะ ก็อย่าไปเดทพวกแบบฆาตกรต่อเนื่องละกัน มีนะจ๊ะ เราเคยไปฟังพอดแคสต์มา ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือเป็นเป็นเคสที่จบคดีเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปฟังของแคนาดา น่ากลัวนะคุณ น่ากลัวมากเลย เออโอเค นอกเรื่องไปไกล กลับมาที่เรื่องนะคะ การเดทกันของที่แวนคูเวอร์ แวนคูเวอร์เนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นเมืองที่เล็ก ด้วยความที่มันเป็นเมืองที่เล็ก แล้วก็ใกล้พวกภูเขา ทะเล beach อะไรเงี้ยต่างๆ เนี่ย ดังนั้นการไปเดทกันอ่ะ มันก็จะไม่ได้ติดกรอบอยู่แค่ว่าต้องไปกินข้าว ไปเดินห้างเท่านั้น มันมีการไปแบบไป beach กันไหม ไปกินกาแฟกันไหม ไป hiking กันไหม เนี่ยก็คือการชวนออกเดทรูปแบบหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่ที่เราใช้ของเราจะเรียกมันว่าก่อนก่อนจะไปเดทจริงๆ เราจะมี introduction to date ก็คือเหมือนกับเป็น step แรกของการรู้จักกันว่าเออไปกินกาแฟกันไหม เพื่อที่ดูซิว่าคนคนนี้ลักษณะการคุยกันพูดจาเป็นยังไง เพื่อที่จะได้รู้สึกไม่อึดอัดเวลาไปนั่งกินข้าว เพราะว่าถ้าไปนั่งกินข้าวมันเป็นการมันเป็นการสัญญากับคนคนนั้นไปเลยว่าฉันจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง บางที สี่ ชั่วโมง กับคนคนนี้ ถ้าคุณรู้สึกอึดอัดนี่คือแบบไม่เหี้ยไม่โอเคนะใช่ไหมดิฉันจะเลือกการไปกินกาแฟแบบเฮ้ยไปกินกาแฟกันไหมเพื่อที่จะดูว่าคุยกันถูกคอหรือเปล่า ถ้าคุยไม่ถูกคอดิฉันก็จะแบบว่าเออเมื่อกี้ได้ message มาจากที่ทำงานนะต้องไปแล้วแหละขอโทษนะบ๊ายบายแล้วก็ลบเบอร์ทิ้งบล็อกไปเลย อืม นี่คือสิ่งที่ดิฉันทำซึ่งก็ไม่ได้ดีมากแล้วแต่ก็ก็ก็กูก็ทำอะ anyways พูดเลยวะอ๋อ จะไปหาที่ไหนหลายๆคนที่มาทำงานมาเรียนก็รู้สึกว่าเออไม่มีเวลาหนึ่งสองไม่รู้ว่าจะไปหาคนที่เราอยากเดทที่ไหนใช่ไหมหรือว่าแบบจะ approach ยังไงอะไรเงี้ยดิฉันไม่ใช่กูรูค่ะคุณแต่ว่าดิฉันบอกเลยว่าการใช้ dating app ไม่ใช่เรื่องผิดโลกยุคนี้เนี่ยมันแบบทุกคนมีงานมีการทำ schedule ตารางเวลาแต่ละคนไม่เหมือนกันดังนั้นการที่คุณมี dating app เนี่ยมันช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์เพิ่มโอกาสให้คุณได้รู้จักคนมากขึ้นได้มีคนเข้ามามากขึ้นไม่ชอบไม่ถูกใจอย่างมากคุณก็แค่บล็อกทิ้งหรือว่า delete app ทิ้งเข้าใจไหมคะนั้น dating app ไม่ใช่สิ่งน่ากลัวคุณอย่าไปคิดว่ามันจะมีแค่แบบฆาตกรต่อเนื่องอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยดิฉันได้แฟนมาเกือบทุกคนมาจาก Tinder หมดเลยอืมคือมันจะมีทั้งคนดีคนไม่ดีคนที่แบบหาแค่แบบหาแค่แบบ one night stand หรือว่าหาแค่แบบ friend with benefit ก็มีคุณก็ต้องแค่บอกให้เคลียร์เรารู้สึกว่าการเดทกับฝรั่งอ่ะก็คือดีอย่างหนึ่งก็คือคุณสามารถพูดตรงๆได้พูดแบบว่าเฮ้ย communication สำคัญนะอะไรเงี้ยว่าแบบคุณกำลังมองหาอะไรอยู่เขาจะถามเลยว่าแบบ what you looking for What are you looking for เนี่ยมันเป็นคำถามที่ถ้าคุณจริงจัง คุณก็บอกว่า I'm looking for the right person to settle down ก็คือสร้างครอบครัว หรือคุณแค่จะว่า I, did, I didn't looking for anything right now, I just having fun. ถ้าพูดว่า having fun ปุ๊บนะคุณมันหมายถึงแค่ sex เลยนะ มันหมายถึงแค่การแบบ enjoy sex แล้วก็จบ ไม่มีความสัมพันธ์เกิดขึ้นทางด้านจิตใจ ดังนั้นคุณต้องถามตัวเอง ตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าคุณกำลังมองหาอะไร ก่อนที่จะกระโดดเข้าไปในในแอปนะคะ เอ่อ มันมีแอปหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่ dating app นะ อันนี้เป็นแอป Meetup Meetup เนี่ยเป็นแอปที่เขาจะให้คุณใส่ location ที่คุณอยู่ แล้วมันก็จะขึ้นอีเวนต์ต่างๆในละแวกนั้น อย่างเช่นการไปโยคะ การไปเดินป่า การไปเล่นเกมบอร์ด บอร์ดเกม หรือว่าการไปจิบเบียร์อะไรเงี้ย วาดรูปก็มี มันมีหลายอย่างมาก อยู่ในนั้น ก็เป็นสิ่งที่ดี เราอะรู้จักแอปเนี้ยมาจากเพื่อนเราที่เป็นคนยุโรป นางเป็นผู้หญิงที่แบบชอบกิจกรรมต่างๆอะไรแบบนี้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาไปหาแฟน อันนี้คือเอาไว้แบบไปทำกิจกรรม เรารู้สึกว่าการที่มีแอปแบบนี้เกิดขึ้น มันเป็นการเพิ่มโอกาสในการเจอคน แล้วเรารู้สึกว่าถ้าคุณไปเจอคนผ่านงานอดิเรกที่คุณทั้งสองคนชอบเนี่ย มันก็น่าจะมีเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะถูกคอกันมากขึ้นนะคะ ก็แล้วแต่ดวงแต่ว่าก็บอกไว้ว่า Meet Up เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มาเรียนแล้วรู้สึกว่าเวลาว่างมีเหลือเนี่ย Meet Up ก็เป็นตัวเลือกที่ดีในการเข้าหาคนเจอเพื่อนฝึกภาษานะคะ แต่ก่อนจะไปฝึกภาษาคุยกับเขาคุณก็ต้องคุยให้รู้เรื่องในระดับหนึ่งด้วยนะ ไม่ใช่ไปคุยพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยก็ไม่มีใครคุยกับคุณนะ เข้าใจไหมโอเค แล้วก็สถานที่ที่จะไปเจอผู้หญิงและผู้ชายนะคะ นอกจากบาร์และคลับ บาร์และคลับเนี่ยเรารู้สึกเราเราไม่เคยเจอใครแฟนเราคนไหนจากบาร์และคลับเลย เราหนึ่งเราเป็นคนไม่เที่ยวคลับ เพราะเราไม่ชอบเสียงดังเหม็น แล้วก็ไม่รู้เรื่อง คือรู้สึกว่าทุกอย่างมันมั่วเละไปหมดเลย แต่เราแบบเป็นคนชอบนั่งบาร์มากกว่า บาร์มันชิลกว่า จิบเบียร์อะไรเงี้ย รู้สึกว่าโอเค แต่ก็ไม่เคยเจอใคร เจอหมายถึงแฟนอะนะ จากจากจากบาร์หรือว่าเอ่อคลับด้วยความอาจจะเป็นเพราะว่าเวลามีคนมา approach แล้วฉันก็จะแบบ resting bitch face ใส่เขาอะโดยที่แบบกูมาชิลกูไม่ได้มาหาผัวไปไกลๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ไม่โอเคอะไรแบบนั้นสำหรับใครก็ตามที่ไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนในบาร์ในคลับนะคะ แล้วมีผู้ชายหรือผู้หญิงมา approach คุณแล้วรู้สึกไม่โอเค คุณสามารถเดินไปบอก security guard ได้ว่าฉันไม่โอเคที่คุณที่บุคคลคนนี้มา interrupt กลุ่มของฉัน security guard หน้าที่ของเขาก็คือเอาอีตัวปัญหานั้นออกไปจากโต๊ะคุณ นี่คือสิ่งที่วิธีการดีลกับอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> แต่ว่าคุณก็ต้องดีลแบบ smooth นิดนึงนะ อย่าอย่าแบบอย่าเอาอย่าเอาหน้าดิฉันไปใส่อารมณ์ตัวเองเข้าใจปะแล้วก็คาสิโนเป็นสถานที่อีกที่หนึ่งที่ในการเจอผู้คนนะคะ ซึ่งเอ่อ host homestay mom ของดิฉันเนี่ย ตอนที่ดิฉันมาแรกๆเนี่ย นางได้แฟนมาจากคาสิโน แต่ว่าคุณก็ต้องแต่งตัวสวยๆ แต่งตัวหล่อๆ ทำตัวหอมๆ แล้วก็ไปนั่งไปนั่งเล่นคาสิโน แล้วเราก็ไม่รู้เขาได้มาได้ไง แต่ว่าเขาก็ได้มา ซึ่งอันเนี้ยตอนที่เราอกหักจากแฟนเมื่อ สองสาม ปีก่อน เชฟก็บอกว่าไปคาสิโนสิ เดี๋ยวก็ได้ผู้ชาย ซึ่งฉันก็บอกว่า กูไม่เล่น กูไม่พนันเขาบอกว่าไม่ต้องไปพนันไปกินข้าวไปเที่ยวเล่นไปเดินเฉิดฉายอะไรในนั้นน่ะ เดี๋ยวก็ได้มันจะบ้าเหรอแบบไม่ได้มีตังค์ขนาดนั้นตอนนั้นนะตอนนั้นแต่ก็แต่ก็เป็นเป็นความรู้รูปแบบหนึ่งว่าอ๋ออ๋อถ้าถ้าอยากได้ผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยไปคาสิโนก็ดี แล้วจะบอกว่าคาสิโนอ่ะมันเป็นคนอีกระดับหนึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่คนที่คือคุณคุณก็ต้องมีตังค์ในการ spend ประมาณหนึ่งอ่ะคุณไม่ใช่แบบว่าแบบรายได้ใช้หน้าไม่ถึงเขาเรียกว่าอะไรชักหน้าไม่ถึงหลังอะไรเงี้ยแล้วจะไปเล่นคาสิโนมันก็ไม่ใช่แต่ถามว่ามีไหมมันก็คงมีแหละเราก็ไม่รู้เนาะนั่นก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการพบเจอผู้คนนะคะแล้วก็เราต้องพูดอย่างหนึ่งว่า Canadian เนี่ยเป็น nice people nice people ในที่นี้หมายความว่าอะไรหมายความว่าเขาจะพยายามไม่ปะทะไม่ปะทะหมายถึงจะไม่ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นเขาก็จะพยายามคุยด้วยเหตุผลแล้วก็เคลียร์จะไม่ได้มีปัญการปะทะด้วยอารมณ์เหมือนคนไทยปึ้งปึ้งปึ้งเงี้ยเรารู้สึกว่าคนไทยมีการมีดราม่าแล้วมีอารมณ์เยอะในการปะทะกันเพราะเป็นแบบนี้เนี่ยเวลาชวนไปไหนมาไหนเนี่ย Canadian ส่วนใหญ่ก็จะตอบตกลงแต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆอะถ้าเขามาก็ดีแต่ถ้ามันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ๆก็จะไม่มาไม่มาแบบไม่รับสายไม่ตอบอีเมลไม่ตอบเท็กซ์ไม่ตอบอะไรเลยอย่างเงี้ยคือหายไปเลยแล้วก็มาเจออีกทีวันรุ่งขึ้นอะไรเงี้ยแล้วเราก็เราก็จะแบบอ้าวไปไหนมาอ๋ออ๋อแบบไม่รู้สึกไม่โอเคก็เลยไม่ไปขอโทษทีอะไรเงี้ยจะมาเป็นอะไรแบบนั้นมากกว่าคือยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นเคยมี เอ่อเหมือนกับนัดกันไปดูหนังอะไรเงี้ยกับเพื่อนๆที่ทำงานแล้วก็จะมีคนนอกกลุ่มที่ทำงานแล้วเราก็ชวนเขาด้วยเพราะว่าเหมือนกับเขายื่นเขาก็แบบคุยกันอยู่เนี่ยในวงกว้างเนี่ยก็เลยชวนว่าเออป่ามาไหมมาดูหนังด้วยกันเปล่ามันก็ตอบตกลงคุณแต่พอถึงเวลาก็ไม่ show up สังงั้นน่ะอืมซึ่งเอ่อเล่าประจักษ์ประสบการณ์เนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งที่เราปลื้มตอนที่เราทำงานร้านเก่าร้านฝรั่งเราจะเจอเขาทุกตอนก่อนเข้างานที่โซฟาก่อนขึ้นขึ้นไปเปลี่ยนชุดเชฟเจอทุกวันสามปีไม่รู้ตัวว่าชอบเขาจนกระทั่งปีสุดท้ายว่าเออกูว่าน่าจะชอบเขานะก็ก็เลยลองลองจีบดูลองรุกดูก็ก็คุยกันก็อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้คุยกันทุกวันนะคุณแล้วก็พยายามชวนเขาไปไปเดินป่าไป hiking บอกไป hiking กันไหมเออเขาก็ตอบตกลงไปแต่พอถึงวันแบบวันพรุ่งนี้จะไปอ่ะก็เราก็จะ confirm อีกทีนึงว่าแบบเฮ้ยยังไปอยู่เปล่าอะไรเงี้ยมีเพื่อนไปด้วยนะไม่ได้ไปกันสองคนจะได้ไม่ต้องอึดอัดแล้วนางก็เทคือนางเทดิฉันอ่ะสองรอบฉันก็เลยบอกว่าโอเค you know what I'm not gonna do it again because I don't I don't want to exceed to the third time ก็เลยเป็นประมาณนี้ ก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้ว Canadian เนี่ยเขา nice แต่ว่ามันก็จะมีคนที่แบบ ghost หายไปอยู่นะคะ ให้ทำใจเผื่อไว้ส่วนนี้ด้วย เอ่อ คลิปนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรแบบยาวยืดยาดมาก เราก็แค่มาเล่าให้ฟังสั้นๆเนาะ แล้วก็สิ่งที่เราอยากจะพูดอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของคำศัพท์ค่ะ คำศัพท์ vocabulary one night stand เราเชื่อว่าทุกคนรู้กันอยู่แล้ว one night stand ก็คือการการมีเซ็กส์ด้วยกันคืนนึงแล้วก็จบไป ก็คือ have fun release ฮอร์โมนต่างๆ แล้วก็แยกย้าย อีกการนึงก็คือ hook up hook up ก็เหมือนก็อาจจะเป็น one night stand ก็ได้ หรือว่าจะแค่แบบแค่แบบมีเซ็กส์ด้วยกันเฉยๆ หรือว่าเป็นหรือว่าเป็นการเริ่มต้น คือ hook up เนี่ยหมายถึงก็ก็คือการมีเซ็กส์แหละ แต่ว่ามันอาจจะไปสู่ความสัมพันธ์ก็ได้ หรือจะจบตรงนั้นก็ได้ แล้วแต่มันเป็นมันเป็นแค่ศัพท์แบบเริ่มต้นนะเนาะ แล้วก็ ghosted ก็คือการการหายไปเงียบๆ อย่างแฟนเก่าดิฉันที่เพิ่งเลิกกันไปเมื่อล่าสุดเนี่ย ที่อยู่ๆนางก็หายไปจากชีวิตฉันเลยเนี่ย จนกระทั่งฉันมา find out มา มาค้นพบว่า อ๋อ โอเค เลิกกัน <laughs> อันนี้คือการ ghost ก็คือหายไปเลยนะคะ flirting flirting ก็คือการจีบกัน พยายามจีบ flirting นะ การแบบส่งชายตาละไม้ยิ้มให้อะไรเงี้ย ก็คือการการ flirt รูปแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็คำว่า seeing someone มันไม่ได้หมายความว่าเป็น girlfriend หรือ boyfriend นะ มันหมายความว่าคุณอาจจะยังไม่แน่ใจว่าคนคนนี้เนี่ยจะเป็นแฟนของคุณหรือเปล่า แต่คุณก็ไปเที่ยวไปกินข้าวใช้เวลา spend อยู่กับบุคคลคนนี้มีเพศสัมพันธ์กับคนคนนี้ก็คือใช้คำว่า seeing someone ได้นะคะ แล้วก็คำว่า have fun เวลาคุณใน dating app เวลาคุณเจอคนใหม่ๆ ทักเข้ามาเนี่ย ส่วนใหญ่ฝรั่งเขาก็จะถามว่า what are you looking for ก็คือคุณกำลังมองหาอะไรอยู่หรือไม่ อะไรที่คุณกำลังมองหาอยู่ อย่างเช่น บางคนอยากจะมีแฟนเพื่อสร้างครอบครัวอย่างเงี้ยก็บอกได้ หรือว่าบางคนที่ถ้าบางคนบอกว่าไม่ได้คิดอะไรมากแค่ have fun enjoy the moment ก็คือมองหาแค่เซ็กส์และเพื่อน คือเหมือน friend with with benefit อะค่ะนะคะ ก็คืออย่าอย่าปล่อยอารมณ์ให้มันให้มันเลยเถิด อย่าปล่อยให้อารมณ์ความรักมันแบบเลยเถิดเข้าไปอะเพราะไม่งั้นคุณจะเสียใจเว้ย เพราะว่าเขาไม่ได้คิดอะไรแบบนั้น เข้าใจไหม คือเรารู้สึกว่าการเดทกับฝรั่งอะมันคือการพูดคุยกัน คือความสัมพันธ์ที่มันจะยืนยาวได้อะคุณจะต้องมีการ communication ที่ดี ถ้า communication คุณห่วยนะมันก็ไม่ยืดหรอก ไม่ว่าจะคนต่างชาติหรือคนไทยก็ตาม นี่ก็คือใจความหลักนะคะ ใจความหลักอีกอันนึงก็คือเราอยากให้ทุกคนน่ะอย่าขวนขวายความรัก อย่าคิดว่ามาเมืองนอกแล้วจะได้ พี อาร์ คือต้องแต่งงานกับฝรั่งเท่านั้น คุณไม่ใช่มันมีมันมีถ้าคุณเจอคนที่เขารักคุณ แล้วเขาพร้อมที่จะทำอย่างนั้นเนี่ยมันก็โชคดี แต่ถ้าเขาไม่ได้ทำอย่างไม่ได้พร้อมแบบนั้นเนี่ยคุณไม่สามารถไปบีบบังคับเขาได้ แล้วมันจะภูมิใจกว่าไหมถ้าคุณถ้าคุณแบบได้มันมาด้วยน้ำพักน้ำแรงคุณเองไอ้ พี อาร์ เนี่ยเราก็เคยมีความคิดที่แบบอยากจะจับผู้ชายเพื่อที่จะแบบได้ พี อาร์ แต่แบบมัน มันเสียศักดิ์ศรีอะสำหรับดิฉันนะเรารู้สึกว่าแม่งไม่เท่ไม่คูลกูไม่มีเรื่องเล่า ไม่งั้นจะมีคลิปให้พวกคุณดูหรอว่าแบบดิฉันย้ายมาแคนาดาได้ยังไงเงี้ยมันมัน มันต้องมีเรื่องราวอะอืมนั่นนั่นนั่นเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ แต่ถ้าคุณเจอแฟนที่รักคุณ แล้วเขาอยากสปอนเซอร์คุณ เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ยินดีด้วยไม่ได้รู้สึกอิจฉาอะไร แต่ถ้าคุณหาไม่ได้ คุณก็ต้องสู้เพื่อให้ได้มันมา อย่าอย่าคิดว่าจะแบบใช้เส้นทางนี้เพื่อเพื่อจะทำอะไรแบบนี้ เรารู้สึกว่ามันไม่ยั่งยืนว่างั้นเถอะ เข้าใจไหม ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการหาแฟนแล้วกัน ถ้าคิดจะหาแฟนอะนะ เพราะว่าตอนเด็กดิฉันก็ก็ขวนขวายหาความรักจนกระทั่งอายุจะสามสิบแล้วเนี่ย ในอีกสองเดือนก็รู้สึกว่าเออ ไม่มีก็ได้กูมีอย่างอื่นให้ทำเยอะแยะเลยตอนนี้ แล้วก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ subscribe ดิฉันนะคะ จะพยายามทำคอนเทนต์ใหม่ๆขึ้นมา จริงๆอ่ะ วันนี้ตอนแรกคิดว่าจะไปช้อปปิ้งที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อเอามาลงให้ทุกคนดู แต่ว่าไม่ไม่ไหวจริงๆ เหนื่อยมาก แล้วก็อาทิตย์นี้เนี่ย วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ดิฉันจะมีวันหยุดอีกที วันไหนวะ วันนี้คือวันหยุดวันเดียวของที่ผ่านมานะคะ ดิฉันจะมีวันหยุดอีกทีวันที่แปดกันยา ก็อีกสองอาทิตย์ เกือบๆสองอาทิตย์ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะ ติดตามดิฉันได้ทาง ไอ จี นะคะ ถ้าอยากพูดคุยเนี่ย Facebook direct message มาได้นะคะ Facebook จะสะดวกกว่า แล้วก็กรุณาพิมพ์คำถามมาเลย ไม่ต้องพูดว่าพี่คะ หนูมีคำถามค่ะแล้วก็ไม่พูดอะไรมาจะรอดิฉันตอบคุณ เวลามันต่างกัน สิบสี่ถึงสิบห้า ชั่วโมง คุณพิมพ์มาเลย เสียเวลาทั้งสองฝ่ายไม่เอา เข้าใจเปล่า พิมพ์มาเลย ถ้าดิฉันตอบได้ ตื่นมาเดี๋ยวฉันจะตอบเอง เราเป็นคนติดมือถือ ดังนั้นไม่ต้องสน ไม่ต้อง ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ตอบนะคะ ยกเว้นแต่ว่าเป็นคำถามแบบ แบบประหลาด หรือว่าเป็นคนที่พูดคุยประหลาด อย่างเช่น ไปอยู่นานแล้วหรือ ทำไมไปอยู่คนเดียวนาน อะไรแบบเนี้ย คือเรา เรารู้สึกว่าคุยไม่รู้เรื่อง คุยไม่รู้เรื่องกูไม่คุย เสียเวลาโอเค ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะ กดติดตามดิฉันได้ แล้วพบกันใหม่นะคะ หวังว่าคราวหน้าดิฉันจะมีเวลาพาพวกคุณไปดูซูเปอร์ คือประเด็นคืออยากกินแกงเปลือกนั่นเอง แต่ยังไม่มีเวลาไปซื้อของ <laughs> แล้วก็ขออวดอีกได้ไหมเนี่ย ปลูก ต้น ปลูกต้น แมงลัก นี่คือต้นแมงลักของดิฉัน ตอนนี้ย้ายเข้ามาแล้วเพราะว่าอากาศเริ่มเย็นนะคะ ก็หวังว่ามันจะเติบโต แล้วก็กะเพราก็ตายหาไปแล้วค่ะ ไม่รู้ คือมันขึ้นมาแบบแตก แตกเมล็ดออกมาแล้วมันก็ตาย ถ้าใครมีทริคการปลูกต้นกะเพรานะคะ จากเมล็ดเนี่ย เพาะเมล็ดขึ้นมา กรุณา <laughs> กราบ กรุณาเมสเสจมาหาดิฉันทีว่าคุณทำยังไงให้มันโต นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย